มาติดตามผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ ก็อยู่ในการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วม โดยเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมายังเป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มสำหรับในกลุ่ม B นัดที่ 3 ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ 14 ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติโครเอเชีย ทีมอันดับ 22 ของโลกโดยผลงาน 2 นัดแรกของทีมสาวไทยเอาชนะตุรกีมาได้ในนัดแรก 3-2 เซต และพ่ายให้กับโปแลนด์เจ้าภาพร่วมไป 0-3 เซตในนัดที่ 2 ขณะที่โครเอเชียลงสนามมา 2 นัดแพ้ทั้ง 2 นัด สำหรับสถิติคู่นี้เคยพบกันมาครั้งเดียวในศึกชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2010 ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยทีมชาติไทยเอาชนะโครเอเชียไปได้ในครั้งนั้น 3-0 เซตสำหรับเกมการแข่งขันในแมตช์นี้ผลปรากฏว่าทีมสาวไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายตบเอาชนะโครเอเชียไป 3-0 เซตโดยสกอร์ 25-18 25-13 และ 25-21 เก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนนแซงตุรกีขึ้นไปรั้งอันดับที่ 3 ของกลุ่มแต่ตุรกียังแข่งน้อยกว่า 1 นัด สำหรับนัดต่อไปของทีมสาวไทยก็จะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint 23